และในวันนี้ผมก็มี สี่สิบเอ็ด ทฤษฎีในเกม Minecraft มาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูกัน บางอันผมก็ขอบอกเลยว่ามันโคตรเจ๋ง แต่บางอันก็ มันก็ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่อะนะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แซนก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ไลค์กันด้วยล่ะ แล้วก็ขอฝากขอบคุณ fan art จากเพื่อนๆในเซิร์ฟ Discord กันด้วยละกันนะ เอาละไปกันเลย มาเริ่มจากอันแรกกันเลยดีกว่า ถ้าหากเราเอา banner อันนี้ไปใส่ให้ villager พวก pillager ก็จะไม่ทำร้ายมัน เอาล่ะ ผมจะเสก pillager ในหนึ่ง สอง สาม ไม่อะมันก็ยังโดนตีอยู่ดี ขอโทษด้วยนะพวก แต่ว่างานนายก็จบแล้ว Snow Golem จะตีพวก Wither Skeleton ก่อนที่มันจะตี skeleton ปกติ เออ ผมไม่ได้จะสื่อถึงอะไรนะ ผมขอสาบานเลย เอาเป็นว่าเรามาลองกันเลยดีกว่า แล้วมันก็ตีก่อนจริงๆฮะ และถ้าหากพวก Illager มันชนะ raid หลอดข้างบนก็จะขึ้นว่าแพ้ เอาเป็นว่าผมเริ่มล้างบาง villager ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เสกไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง เอาล่ะ ผมได้ buff Bad Omen มาแล้ว เราลองบินไปใกล้ๆกันเลยดีกว่า นี่ไงพวก villager มันเริ่มมาแล้วฮะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า ใช่ แล้วมันก็ขึ้นว่าแพ้จริงๆด้วย ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เพราะว่าผมไม่เคยแพ้ยังไงล่ะ ถ้าเราขัง villager ไว้ในเขาวงกตมันก็จะหาทางออกเองได้ ถ้าเราวางเตียงไว้อะนะ ผมปรับเป็นกลางคืนก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่า ว่ามันจะฉลาดหรือเปล่า โย่เหมือนมันจะออกได้เลยแฮะ แล้วมันก็ออกได้จริงด้วย ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย และถ้าหากใครชอบอันนี้ ก็คอมเมนต์อีโมจิรูปสมองไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าหากเราลุกนั่งบนเรือกลางอากาศ เราก็จะไปได้ไกลกว่าเดิม ผมลองแบบปกติก่อนแล้วกันนะ โอเค มันไปได้เท่านี้ฮะ mark ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็มาลองลุกนั่งกันเลยดีกว่า เอ้ยโย มันก็ถือว่ายากใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่เหมือนมันจะจริงแฮะ แต่ว่าไม่ไกลมากเท่าไหร่ หรือว่าผมกากเองวะเนี่ย เอาเป็นว่าผมให้แล้วกันนะ เพราะว่ามันไกลกว่าจริงๆ เราสามารถทำให้รถรางลอยน้ำได้ ถ้ามันมีเถาวัลย์อยู่ข้างๆ ผมก็ทำรางไว้แล้วอะนะ ขอบอกเลยว่ามันโคตรเร็วแน่นอน เอาล่ะ เราลองไปกันเลยดีกว่า ไม่อะรถรางผมจมน้ำเลย ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด หมาที่ใส่เกราะสามารถฆ่า pillager สิบตัวได้โดยไม่ตาย เอาเป็นว่าเรามาลองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเล่นคลิปให้แล้วกันนะ เออไม่อะหมาผมตาย หมาที่ใส่เกราะสามารถทน damage จากการตกที่สูงได้ ถึงประมาณ ห้าสิบบล็อก เอาล่ะน้องหมาฉันขอโทษนะ เออรอบนี้หมาผมรอดด้วยแฮะ แถมเกราะก็ยังไม่พังด้วย โคตรถึก ถ้าหากเราใส่ seed อันนี้ ที่มีชื่อว่า Cherry Blossom เราก็จะไปเกิดใน biome นั้น เออ ไม่อะผมมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้หิมะเต็มไปหมดเลย แพที่ทำมาจาก bamboo มันก็จะเร็วกว่าเรือปกติ เอาเป็นว่าผมจะขึ้นให้ดูสองข้างแล้วกันนะ จะได้วัดกันไปเลย ไม่อะมันไม่ได้เร็วกว่าสักนิดเลย ป้ายเกาะผนังสามารถกันพวกซอมบี้ได้ ผมจะลองวางป้าย แล้วก็เดินเข้าไปก่อนละกันนะ แล้วก็ปรับเป็นโหมด Survival ใช่ แล้วมันก็กันได้จริงๆด้วย แต่ก็น่าจะกันได้แค่ซอมบี้โตๆนะ เพราะว่าถ้าหากเป็นซอมบี้เด็ก มันก็น่าจะเดินลอดเข้ามาได้ แต่ก็ถือว่าผมให้ละกัน ถ้าหากเราใส่หัว piglin พวก piglin ก็จะไม่โจมตีเรา ผมปรับเป็น survival ก่อนละกันนะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า ไม่อะผมก็โดนสับอยู่ดีนี่หว่า ถ้าหากเราใส่ Armor Trim สีทอง พวก piglin ก็จะไม่ตีเรา แต่อันนี้ก็ดู make sense ดีนะเนี่ย ผมปรับเป็น survival ก่อนละกันนะ ไม่อะมันก็รุมกระทืบผมอยู่ดี Redstone ทำให้หัว creeper ซอมบี้ แล้วก็ skeleton ให้ขยับได้ เออ ปกติกับหัว piglin แล้วก็หัวมังกร มันก็จะทำให้ขยับได้อะนะ เรามาลองกับหัวไอ้พวกนี้กันเลยดีกว่า แล้วผมก็จะสับคันโยกในสาม สอง หนึ่ง ไม่อะกับหัวไอ้พวกนี้มันทำไม่ได้ ในเวอร์ชันใหม่ Minecraft ก็ได้เปลี่ยน texture ของค้างคาว ซึ่งปกติเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ มันก็จะเป็นแบบนี้อะนะ งั้นเราก็โดดไป snapshot กันเลยดีกว่าอ้าวล่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน snapshot รุ่นล่าสุดแล้ว เรามาลองเสกค้างคาวกันเลยดีกว่า และ texture ของมันก็เปลี่ยนจริงๆด้วยแฮะ ก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะเนี่ย และถ้าหากใครชอบค้างคาวตัวนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์อีโมจิค้างคาวไว้ด้วยล่ะ พวก Vex หรือว่าพวกเด็กนรกตัวนี้นี่แหละ มันก็จะไม่โจมตีกันเลย และใช่ มันไม่โจมตีจริงๆด้วยแฮะ หรือว่ามันเป็นญาติกันหรือเปล่า ถ้าใครรู้ผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะ เราสามารถเอาเนื้อเน่าให้หมา เพื่อให้หมากินเพิ่มเลือดได้ เอาล่ะขอโทษนะพวก พอดีว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะ แล้วมันก็กินได้จริงๆด้วยสำหรับใครที่งบน้อยหน่อย ก็เก็บเนื้อเน่าไว้แล้วกันนะ และนี่ก็คือ Blaze ม็อบตัวใหม่ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็น่าจะเป็นญาติห่างๆกับ Blaze อะนะ แต่ว่าพวก Blaze มันกลัวน้ำหรือว่าอะไรเย็นๆ เช่นหิมะ และพวก Blaze ล่ะ มันจะกลัวความร้อนหรือเปล่า ผมจะทดสอบใน Nether แล้วกันนะ เอาล่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่า มันไม่กลัวความร้อนแฮะ เพราะว่าถ้าหากเป็น snowman มันก็จะตายเลย ผมก็จะไม่พูดถึงไฟกับลาวาแล้วกันนะ อันนั้นน่าจะตายแน่นอน เราสามารถใช้ค้อนทุบ Warden ให้ตายได้ ภายในฮิตเดียว ซึ่งมันก็ใช่อยู่แล้วอะนะ เพราะว่าผมก็เคยทดลองมาก่อนหน้านี้แล้ว ในคลิป สิบเก้า สิ่งสุดเจ๋ง ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft และถ้าใครยังไม่เคยดูล่ะก็ อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ บล็อกโต๊ะ craft ใหม่หรือว่า crafter จะไม่มีวันถูกเผา เพราะว่าส่วนผสมในการ craft มันมีเหล็กอยู่ตั้งครึ่งหนึ่ง เรามาลองกันเลยดีกว่า และใช่ มันกันไฟจริงๆด้วย เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย ไฟอันใหม่ที่ทำมาจาก copper มันก็จะสลัวลง ถ้ามันยิ่งเก่าขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มจากอันใหม่ก่อนแล้วกันนะ ไฟมันก็จะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เก่าระดับหนึ่ง เหมือนมันจะมีไฟน้อยลงนิดนึงแฮะ แล้วก็เก่าระดับสอง อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยอะนะ ว่าไฟมันน้อยลงกว่าเดิมมากเลย แล้วก็ระดับสุดท้าย อ่ะใช่ อันนี้มันแทบจะไม่มีไฟเลยอะนะ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกันนะ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด มันก็จะมี biome เพิ่มมาใหม่ อืม หลังจากที่ผมลอง search มาเป็นเวลา ห้าสิบ ชั่วโมง ส่วนมากก็ตอบว่าไม่อะนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เว็บของ Minecraft งั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วกันนะ ถ้าเราวาง anvil หรือว่า dripstone สูงจากหัวเรา ยี่สิบห้า บล็อก มันก็จะฆ่าเราได้ ถึงเราจะใส่ชุด netherite ก็ตาม ผมขอลองกับ anvil ก่อนแล้วกันนะ โอ้ย ผมตายเลยแฮะ เอาล่ะ ผมจะปล่อยมันลงมาใน สาม สอง หนึ่ง ใช่ แล้วผมก็ตายเหมือนกัน แสดงว่านี่เป็นเรื่องจริงแฮะ จะแรงไปไหนวะเนี่ย ถ้าเราฆ่าซอมบี้สิบตัวบน Sculk Catalyst มันก็จะให้เลเวลเยอะกว่าที่เราไปตีแบบปกติ ผมจะลองตีแบบปกติก่อนแล้วกันนะ เวลก็จะได้ประมาณนี้เลย ขอจดไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาลองบน Sculk Catalyst ซึ่งหลังฆ่าซอมบี้เสร็จ ผมก็จะใช้จอบขุดเวลมาแล้วกันนะ เออไม่อะมันก็ได้เท่าๆกันแหละ แล้วมันก็ได้เท่ากันเป๊ะๆเลยด้วยนะ อะไรวะเนี่ยเราสามารถใช้เงินเพื่อเห็นภาพกว้างกว่าปกติได้ ผมก็หมายถึงจอวายอะนะ หรือว่าจอ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้านั่นแหละ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ตอนนี้ด้วยอะนะ เอาเป็นว่าด้านซ้ายจะเป็นจอปกติ และด้านขวาก็จะเป็นจอกว้างแล้วกัน อืมเท่าที่ดูผมก็ว่าใช่อะนะ มันกว้างกว่าจริงๆ แล้วถ้าหากจอวายใช้ เอฟ โอ วี แค่ เก้าสิบ แต่ว่าจอปกติใช้ เอฟ โอ วี Quake Pro ล่ะ มันจะเท่ากันหรือเปล่า ผมก็รู้สึกว่ามันเท่ากันนะ แต่แค่จอปกติมันก็จะดูกว้างกว่านิดหนึ่ง เอาเป็นว่ามันก็เท่ากันแล้วกันนะ ชั้นหนังสืออันใหม่ สามารถใช้ทำโต๊ะ enchant ได้ ผมจะลองวางเปล่าๆก่อนแล้วกันนะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า มันก็ดูเหมือนว่ามันไม่เพิ่มอะไรเลยแฮะ แล้วถ้าหากเราลองใส่หนังสือล่ะ มันจะใช้ได้หรือเปล่า เรามาลองดูกันเลยดีกว่า เออผมลืมไปว่าผมมี mod ติดมาด้วย แต่ถ้าตามข้อมูลจริงๆ มันก็ควรใช้ไม่ได้อะนะ เราสามารถใช้ Silk Touch ในการขุดบล็อกซัสได้ เอาเป็นว่าผมขอลองหน่อยแล้วกันนะ ไม่อะมันไม่ได้ แถมมันก็หายไปเลยด้วย แล้วถ้าหากเป็น piston ล่ะ เราจะใช้ piston ย้ายมันได้หรือเปล่า ผมก็จะวาง piston ตรงนี้ แล้วก็คันโยกแล้วกันนะ เอาละ let's go ไม่อะมันก็แตกเหมือนเดิม ใครมีไอเดียอะไรดีๆบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะ ว่าเราจะไว้บล็อกนี่ยังไง ถ้าหากเราใช้ gamerule random tick speed มันก็จะทำให้ลูกสัตว์โตเร็วขึ้นได้ โดยปกติแล้ว มันก็เป็นคำสั่งเร่งเวลานะ สมมติว่าถ้าหากผมปลูกผัก ผักมันก็จะโตทันทีเลย แล้วถ้าหากเป็นสัตว์ล่ะ มันจะใช้ได้หรือเปล่า ไม่อะมันใช้ไม่ได้ ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าหากเราเอาหัวผู้เล่นไปวางไว้บน note block มันก็จะมีเสียงออกมา ผมลองกับหัวซอมบี้ก่อนละกันนะ หัวซอมบี้มีเสียงแฮะ แล้วถ้าหัวผู้เล่นล่ะ มันจะมีเสียงหรือเปล่า เอาละเรามาลองกันเลยดีกว่า ไม่อะมันไม่มีเสียงอะไรเลย ผมก็นึกว่าจะมีเสียงนี้ซะหน่อย เราสามารถหลบ Sonic Boom ของ Warden ได้ ถ้าหากเราวิ่งรอบตัวมัน ผมปรับเป็นโหมด Survival ก่อนแล้วกัน แล้วก็ต้องวิ่งแล้วแหละ ไม่อะเราหลบ Sonic Boom ไม่ได้ แล้วถ้าหากใครมีวิธีที่เจ๋งกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยล่ะ เราสามารถกด control ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เพื่อทำให้ จี ยู ไอ ใหญ่ขึ้น หรือว่าเล็กลงได้ ตอนนี้ผมใช้ Fabric อยู่ ขอไปเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเอาล่ะ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาแล้ว เรามาลองกันเลยดีกว่า แล้วมันก็เปลี่ยนได้จริงๆด้วยแฮะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย โคตรเจ๋ง เราสามารถวาง beacon ทับกันได้ แล้วมันก็ยังจะใช้งานได้อยู่ ซึ่งปกติถ้ามีอะไรไปบังมัน มันก็จะใช้งานไม่ได้อะนะ ไหนเรามาลองกับ beacon กันเองดีกว่า มันทับกันได้แฮะ เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย เจ๋งสำหรับคนรวยอะนะ แมงมุมสามารถปีนขอบโลกได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ก่อนที่ผมจะเสกแมงมุมมา ใครที่กลัวแมงมุมเหมือนผม ก็ต้องกด sub ให้ผมด้วยล่ะ
ช่วยกดเถอะอีกนิดเดียวก็จะถึงแสน sub แล้ว
เอาล่ะ เรามาลองเสกแมงมุมกันเลยดีกว่า โย่แล้วมันก็ปีนได้จริงๆแฮะ โคตรเจ๋ง แต่ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่ามันจะปีนขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมน่ะ ลาวากับไฟไม่สามารถใช้ฆ่า Warden ได้ ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมทำไปแล้วแฮะ แต่ก็ลืมเหมือนกันว่าคลิปไหน เอาเป็นว่าเรามาลองใหม่แล้วกันนะ เออเราไม่สามารถฆ่า Warden ด้วยความร้อนได้เลย ถ้าหากพวกสัตว์โดนฆ่าโดยสายฟ้า มันก็จะ drop เนื้อสุก ฉันก็จะลองกับนายแล้วกันนะ ไม่ต้องเสียใจไปหรอก แค่นี้นายไม่ตายหรอกเพื่อน เออ มันไม่ drop อะไรสักอย่างเลยอ่ะ เอาเป็นว่าไม่ใช่แล้วกันนะ เราไม่สามารถใช้ถังปลาในการ spawn ปลา Nether ได้ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า Let's go มัน spawn ได้นะ แต่ว่าปลาก็น่าจะตายเลย เพราะว่ามันไม่มีน้ำให้หายใจยังไงล่ะ แล้วถ้าหากเราปายากันไฟให้ปลาล่ะ มันจะว่ายในลาวาได้หรือเปล่า ผมจะ spawn ปลาบนนี้ละกันนะ แล้วก็ปายาให้มัน เอาล่ะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า เหมือนมันจะว่ายได้แฮะ แต่ผมว่ามันตายเพราะว่าไม่มีออกซิเจนแน่เลย แล้วมันก็ตายจริงๆด้วย เอาเป็นว่าพวกปลา มันว่ายในลาวาไม่ได้แล้วกันนะ ถ้าหากเราบล็อกทองใน Nether มาเผา เราก็จะได้ทองเต็มๆเลยหนึ่งแท่ง มันจริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
Two thousand years later.
ใช่แฮะ ได้ทองเป็นแท่งเลยสำหรับใครที่อยากได้ทองจริงๆ ก็หาที่ขุด Silk Touch มาขุดได้เลยนะ แล้วถ้าเป็นที่ขุด fortune สามล่ะ เราจะได้ gold nugget เก้าอันหรือเปล่า โย มันได้เยอะกว่าเก้าอีกแฮะ อย่างนี้ก็รวยเลยนะเนี่ย ช่าง Silk Touch ไปแล้วกันนะ มาใช้ fortune กันดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมก็ฝากกด sub ด้วยแล้วกันนะ พอดีว่าผมจะถึงแสน sub แล้วอ่ะ ช่วยกดกันหน่อยเถอะ ที่ผ่านมาผมลงคลิปไม่ค่อยบ่อยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ พอดีคลิปช่วงนี้ก็ตัดต่อเยอะขึ้นหน่อย ก็เลยใช้เวลาทำนานขึ้นนิดหนึ่ง แต่ผมก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกด้วยล่ะ ช่วยให้ช่องเราโตได้เยอะขึ้นมากเลยจริงๆ แต่มันก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วแหละ and see you guys next video bye bye
อย่าลืมอาบน้ำกันด้วยล่ะ